สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้มาแจกสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับหลักสิบ สองตัวมาตัวนะครับเดินมาแล้วสิบงวดหลักหน่วยก็สองตัวมาตัวเดินมาแล้วสิบงวดนะครับงวดที่แล้วออกห้าศูนย์นะครับ อ่านี่หลักสิบนะครับสิบล่าง ห้ากับแปดเข้าเลขห้านะครับ และนี่ก็หลักหน่วยล่างศูนย์กับสี่เข้าเลขศูนย์นะครับเลขที่ออกห้าศูนย์นะครับเดินมาแล้วสิบงวดยังไม่พลาดนะครับเรามาตามกันต่องวดนี้นะครับวันที่สิบหกมีนาหกแปดนะครับ เป็นสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะเราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับหลักสิบ สองตัวหลักหน่วยสองตัวนะครับ อ่ะสองตัวล่างตรงๆนะครับ ไปกันเลยครับ ให้นำผลรางวัลมาตั้งแบบนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งอ่าอันนี้สองตัวล่าง อันนี้สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอันนี้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ นำมาตั้งนำมาเรียงตามนี้เลยนะครับ อ่าและวิธีคิดสูตรหลักสิบล่างนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสูตรหลักสิบล่างนะครับ นี่นะครับสิบล่างนะครับ ให้ใช้หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ อ่าบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ทีหนึ่งนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกสี่นะครับบวกสี่ทุกครั้งอันนี้คือเลขคงที่นะครับที่ต้องบวกทุกครั้งพอบวกสี่เสร็จก็บวกสามนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งบวกให้เป็นตัวอย่างด้านบนนะครับพร้อมจะชี้ลูกศรนะครับชี้ลูกศรบอกนะครับ อ่า เลขสี่หลักหน่วยนะครับบวกเลขสี่หลักหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สองอีกทีหนึ่งคือเลขศูนย์นะครับบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับสองครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือหก บวกหลักสิบนะครับหลักสิบครั้งที่สี่นะครับก็คือห้า บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือหกนะครับ บวกสี่คงที่นะครับ เท่ากับ เลขสี่คงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อ่าเริ่มบวกกันเลยนะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับมีเลขศูนย์สองตัวเราก็ข้ามมาเลย แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่นะครับ สี่บวกหกเท่ากับสิบนะครับตกเลขศูนย์นะครับเราก็เริ่มใหม่นะครับ อ่านี่ หกบวกสี่ตกเลขสิบเหมือนกันเหลือเลขห้าอยู่ตัวเดียวนะครับเราก็ตั้งเลยนะครับ แล้วบวกสามคงที่อีกทีหนึ่งนะครับห้าบวกสามเท่ากับแปดนะครับ หลักสิบเด่นห้ากับแปดนะครับ ต่อไปผมจะนำลูกศรมาชี้นะครับ อ่าสังเกตลูกศรนะครับให้ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับสูตรบอกว่าหลักหน่วยแล้วก็นำหลักหน่วยมาตั้ง นี่นะครับหลักหน่วยคือเลขสี่นะครับ อ่าสองครั้งนะครับ และหลักหน่วยครั้งที่สองก็สองครั้งนะครับนี่นะครับเลขศูนย์นะครับ อ่าสองครั้งนะครับเลขศูนย์ อ่าแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่สองครั้งนะครับ ก็คือเลขหกนะครับ นี่นะครับเลขหกนะครับ หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกตัวนี้นะครับ ส่วนเลขคงที่ นี่นะครับเลขคงที่นี่นะครับเลขสี่นะครับ ส่วนเลขสามก็ ตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ สี่กับสามเป็นเลขคงที่นะครับที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับอ่าหลักสิบห้ากับแปดนะครับ ต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยล่างนะครับดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับสูตรหลักหน่วยล่าง สูตรบอกว่าให้ใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม อ่าผลลัพธ์ บวกสามบวกสี่นะครับตามลำดับเดี๋ยวผมจะบวกให้ดูนะครับ และจะใช้ลูกศรชี้ดูนะครับ ให้ใช้หลักสิบล่างเนาะสูตรบอกว่าให้ใช้หลักสิบล่างก็คือเลขห้านะครับบวกหลักหน่วยล่างก็คือเลขสี่ บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์ บวกหลักร้อยครั้งที่สามนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยครั้งที่สามอีกที่หนึ่งคือเลขหนึ่งแล้วบวกสามคงที่นะครับ เท่ากับ เลขสามเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เลขสามคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดง เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ ห้าบวกสี่บวกหนึ่งตกเลขศูนย์นะครับ อ่าเริ่มใหม่นะครับ ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งตกเลขสิบนะครับ อ่าเจ็ดกับสามก็ตกเลขสิบ นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตกเลขศูนย์นะครับหลักหน่วย แล้วบวกสี่คงที่นะครับก็จะได้เลขสี่นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับ ศูนย์กับสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับ สูตรบอกว่าใช้หลักสิบล่างก็คือตัวนี้นะครับเลขห้านะครับต่อมาหลักหน่วยล่างก็คือเลขสี่นะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับคือเลขหนึ่งนะครับ หลักร้อยครั้งที่สอง คือเลขห้านะครับเราก็นำมาตั้งเลยนะครับ หลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับนำมาตั้งเลยนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะครับนำมาตั้งเลยนะครับ หลักร้อยครั้งที่สามหลักร้อยที่สามก็คือเจ็ดนะครับนำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งนะครับ นำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่สามอีกทีหนึ่งนะครับ คือเลขหนึ่งนะครับนำมาตั้งนะครับและเลขคงที่เลขสามก็คือตัวนี้นะครับ อ่า พอบวกสามคงที่เสร็จนะครับก็บวกสี่ต่อนะครับนี่นะครับเลขสี่เลขคงที่นะครับ อ่าสรุปแล้วหลักหน่วยล่างนะครับ ศูนย์กับสี่นะครับ ทีนี้เราไปจับชุดกันเลยนะครับ หลักสิบล่างนะครับเด่นห้ากับแปดนะครับ ต่อไปหลักหน่วยล่างนะครับเด่นศูนย์กับสี่นะครับ อ่ะขยายให้ใหญ่ๆนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูชัดๆไปเลยนะครับ ชึกอ่ะ เราก็จับชุดตรงๆไปเลยนะครับห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าสี่นะครับ ตามด้วย แปดศูนย์นะครับแปดสี่ อ่ะนี่นะครับ จับให้แบบนี้นะครับทวนอีกทีนึงนะครับอันนี้คือหลักสิบล่างนะครับห้ากับแปด อันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับศูนย์กับสี่ เมื่อจับคู่ตรงๆก็ได้สี่คู่นะครับก็คือห้าศูนย์ ห้าสี่ แปดศูนย์ แปดสี่นะครับก็ลองพิจารณากันดูเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับทั้งสองสูตรเดินมาแล้วสิบงวดนะครับทั้งงวดวันที่สิบหกมีนาเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ ว่าไปตามสูตรนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วนะครับแบ่งปันกันฟรีๆ เป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับใครมีเลขเด็ดนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ